หนึ่งสองสาม
บอสที่มันบอสวิ่งออกครับ
โอ้ไม่พร้อมเลยเอาใหม่เอาใหม่
มีไหมครับ
ครับ4-5 พันนะไปหาดู
หนึ่งสองสาม
เฮียกอล์ฟแม่งช้ามึงอ่ะ
เออช้าตลอดเอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
หนึ่งสองสาม ใครช้าเนี่ย
หัวร้อนหัวร้อนเลยครับ
เราวิ่งลงล่างรอยูบีกลับมาซ้ายบนแล้ววิ่งลงล่างรอยูบีวิ่งฝ่ายยูบีเลยวิ่งฝ่ายยูบีเลยเวทในกลุ่มไว้เวทในกลุ่มไว้กูแลนอยู่กูแลนอยู่เวทในกลุ่มไว้เวทในกลุ่มไว้เวทในกลุ่มไว้เอาตัวในกลุ่มก่อนเอาตัวในกลุ่มก่อนไหนวิ่งฝ่ายโซนยูบีเลยมึงวิ่งไปต่อยเลยมันไม่มีแลนมึงวิ่งไปต่อยมันเลยมันไม่มีแลนไปเลยไปเลยวิ่งไปต่อยไปเลยในดงมันอ่ะ ไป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 ในดงมันอ่ะวิ่งลงขวาล่างก่อน ไปไปไปวิ่งลงขวาล่างก่อนยูบีอ่ะยังอยู่นะ ยังอยู่นะตายมึงอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งปล่อยนะ ไปยูบีในกลุ่มอ่ะยูบีในกลุ่มอ่ะ ยูบีในกลุ่มอ่ะยูบีในกลุ่มอ่ะไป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  เอายูบีในกลุ่มก่อนนะไอ้ยังยืนอยู่เลยในกลุ่มอ่ะไปเร็วในกลุ่มอ่ะ ในกลุ่มมาในกลุ่มก่อนยูบีในกลุ่มเรายูบีในกลุ่มเราขึ้นมา ขึ้นมาใครเข้ามาบ้านใหม่วิ่งเข้าซ้ายก่อนอย่าเพิ่งขึ้นบนนะเอาไหนไปถมยูบีบนเลย ใครเข้ามาใหม่วิ่งเข้าซ้ายกิวเราอ่ะวิ่งเข้าซ้ายเข้ามาใหม่วิ่งเข้าบ้านซ้ายนะ เข้าบ้านซ้ายแล้วสาดเวทไป เข้าบ้านซ้ายแล้วสาดเวทไปเข้าบ้านซ้ายแล้วสาดเวทไป ไปไปวิ่งเข้าซ้ายแล้วสาดเวทไปถมขึ้นไปเลยยูบีอยู่บนอ่ะซ้ายบนไปไหนถมบนไปซ้ายบนแลนแลนรับให้แล้วไปเวทไปเวทไปมันไม่มีแลนมันไม่มีแลนเวทไป เวทข้ามไปเวทข้ามไปเวทข้ามไป เวทข้ามไปโบไว้ไม่เป็นไรโบไว้โบไว้โบไว้กลับมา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 โบไฟล่างโบไฟล่าง วิ่งกลับมาโบไฟล่างไหนไหน มึงนิดเดียวก็สู้มาได้เวทไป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 ไหนไม่หน่อยไหนไปไหนหมดวะไหนเขาได้ไหม มันตีไม่ได้เวลาไหนโถมแม่งเลยโถมวิ่งโถมไปเลยไหนวิ่งโถมไปไหนวิ่งโถมไปไปมองหลวงมองหลวง หลวงไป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 มึงเติมมึงตีหินไม่ได้มึงออกมาหน้าบ้านเลยใครที่บอกตีไม่ได้อะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเวทไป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 ล้วงได้เนี่ยมึงแค่นี้มึงก็เล่นกับมันได้เนี่ยเห็นป่ะแค่นี้มึงเล่นกับมันสบายเลยเวกอัพอ่ะ ไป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  ไหนวิ่งโถมไปเลยไหนวิ่งโถมไปไหนวิ่งโถมไปเรื่อยๆ ไหนวิ่งโถมไปเรื่อยกูดึงแลนอยู่กูดึงแลนอยู่ไม่ต้องกลัวกูดึงแลนอยู่กูดึงแลนอยู่ไปกูดึงแลนออกมาเวทไปเวทไปกูดึงแลนออกมาเวทไปมันไม่มีแลนไม่มีแลนเวทไปเวทไปมันไม่มีแลนเวทไป มองล้วงได้ล้วงเลยล้วงได้ล้วงเลยล้วงได้ล้วงเลยตรงหลังไหนเราอะล้วงได้ล้วงล้วงแล้วกลับมา ล้วงแล้วกลับมาล้วงแล้วกลับมา ล้วงแล้วกลับมาเฮ้ยล้วงแล้วกลับมา ล้วงกลับไหนวิ่งโถมไปไหนวิ่งโถมไปไหนวิ่งโถมไป ไหนวิ่งโถมไปไหนวิ่งโถมไปไหนวิ่งโถมไปโถมไปเลยโถมไปเลยโถมไปเลยกูดึงแลนอยู่โถมไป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  ไปวิ่งผมไปเหลือไหนละเหลือแต่ไหนละเฮ้ยกูลบแรงในกลุ่มนะ กูลบแรงในกลุ่มนะวิฝาถอยหลังไว้วิฝาถอยหลังไว้กูลบแรงในกลุ่มอยู่กูลบแรงในกลุ่มอยู่ถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังลงไปถอยหลังไป ไปไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงแล้วอัดเวทไปอัดเวทไปเลยทางแคบอ่ะไม่มีแรงนะมันไม่มีวีนะไหนมึงวิ่งเข้าตรงนี้มาเลยไหนวิ่งเข้าตรงนี้มันเติมมาได้อยู่ป่ะเติมมาได้อยู่ป่ะ เฮ้ยวิเวทค้ำหัวเพื่อนไว้หน่อยนะ ไปค้ำหัวเพื่อนไว้ค้ำหัวเพื่อนไว้ค้ำหัวไม้มึงต่อยเลยต่อยไหนตัวหน้ามันก่อนต่อยไหนตัวหน้ามันก่อน ต่อยไหนตัวหน้ามันก่อนไปเร็ว ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดันไปเฮ้ยกูแข่งเบสกูหน่อยกูแข่งเบสกูหน่อยกูแข่งเปล่าวะกูนี่ไล่แลนให้อยู่นะไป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  ไปไปมึงดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆมันมีโคนมึงไปเรื่อยๆก่อนมึงไปเรื่อยๆเอาโคนไม่ได้หายก่อน ไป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 ดันไปดันไปหน้าบ้านเข้าได้ไหมครับหน้าบ้านอ่ะเพื่อนเล่นอยู่ประมาณ30เองนะ เร็ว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 โซนทางแคบอยู่เนี่ยต่อยตัวต่อยไหนตัวหน้ามาก่อนมองต่อยไหนตัวหน้ามาก่อนมองต่อยไหนตัวหน้ามาก่อนมองต่อยไหนตัวหน้ามาก่อนครับมองต่อยไหนตัวหน้ามาก่อน กูไล่ดีที่อยู่กูไล่ดีที่อยู่กูไล่ดีที่อยู่ไป ไปไปไปไหนไม่ต้องวิ่งลึกนะไหนเอาค่อยๆไล่ไปนะ ไหนลุงโบไหนวิ่งลุงโบเลยไหนวิ่งเข้าวัดสองไหนวิ่งเข้าวัดสองไปเลยไหนวิ่งเข้าวัดสองไปเลย วิ่งเข้าวัดสองวิ่งฝ่ายเข้าวัดสองไปเลยวิ่งเข้าวัดสองไปเลยวิ่งเข้าวัดสองไปเลยวิ่งเข้าวัดสองไปเออ
ไปได้หลบได้หลบ
พอ เติมของเติมของเติมของดิไหนไม่ได้เบรกไหนไม่ได้เบรก ไปไปไหนไม่ได้เบรกไปไปวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยแล้วไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งโถมไปมาเลยวิ่งโถมเลยวิฝาดเวทหลังไว้นะฮันเนโร่ไปนะฮันเนโร่ไปนะไอ้เหี้ยเล่นมันจะวิ่งเข้าทำไมฮันเนโร่ไปฮันเนโร่เดี๋ยวดึงแรงออกให้ดึงแรงออกให้ต่อยตัวในกลุ่มต่อยตัวในกลุ่มต่อยตัวในกลุ่มให้ได้หมดละ ต่อยตัวในกลุ่มตัวในกลุ่มตัวในกลุ่มดันไปเรื่อยดันลงล่าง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 ดันลงล่างดันลงล่างเฮ้ยเข้าแทนที่มันเข้าแทนที่มันวิฝาดแทนที่มันวิฝาดเราไปแทนที่มันเร็ววิฝาดเราไปแทนที่มันเร็ว วิฝาดเราครับวิ่งมาแทนที่มันก่อนวิ่งมาแทนที่มันก่อน เร็ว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 หมดยัง เร็วเร็วเอาไฮด้าก่อนเฮ้ยไหนไหนวิ่งกลับมาโบไฮด้าในกลุ่มวิแล้วก่อนไหนวิ่งมากลับมาโบไฮด้าในกลุ่มวิแล้วก่อนไปเร็วไปเร็วย้ำแดนอยู่ย้ำแดนอยู่ ไปไปหมดยังหมดยัง ไปต่อยมันเลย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 
ไอ้ด้ามา
เออเฮ้ยไหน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 วิ่งออกไฟแวนเต้นวิ่งฝ่ายออกไฟแวนเต้นเอาแวนเต้นก่อนแล้วก็แย่ด้าวิ่งฝ่ายแวนเต้นเลยวิ่งฝ่ายแวนเต้นเลยไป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 เวทไปเวทไปไม่มีแรงเวทไปวิฝาดฝาดเวทหลังไว้ตวงนะ ฝาดเวทไว้ตวงนะเวทฝาดเวทกลับหลังไว้ตวงนะระวังไฮด้าวิ่งเข้านะฝาดเวทกลับหลังไว้ตวงนะ เออไม่เป็นไรฝาดเวทก่อนเอาแวนเต้ก่อนไล่ทีละคิวไล่ทีละคิว ไปไปมากลับมากลับมาไปล่อไฮด้าต่อกลับมาเข้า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 มาครับเข้ามาโฟนเดิมครับโฟนโค้งเดิมครับอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปรอก่อนรอแรงก่อนฝาดเวทไปมองเข้ามาก่อนมองเข้ามาก่อนเร็วบัฟเพื่อนบัฟเพื่อนไหนไม่ได้เบรกไหนไม่ได้เบรกไหนไม่ได้เบรกมันอยู่ไหนมันอยู่หน้าวาร์ปหรืออะไรวะไปไปดัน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 ไปต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งให้โบเลยวิ่งเข้าโบไปวิ่งโบไปวิ่งเข้าเลยโบไปโบไปวิ่งโบไปโบไปย้ำแดงแล้วล้วงได้เลยล้วงได้ล้วงเลย ล้วงได้ล้วงเลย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 เนี่ยหัวโค้งเนี่ยหัวโค้งเนี่ย หัวโค้งเนี่ยล้วงได้ล้วงเลยฮันเตอร์มึงแอโร่ข้างหลังไปนะเฮ้ยวิฟาดแอโร่หลังละไอ้ฟาดวิฟาดอยู่ข้างหลังไว้นะกูดึงแรงให้ต่อยได้ต่อยมันไม่มีแรงนะ ไหนกลับมาหมดแล้วกลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อนกลับมาก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นไหลมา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  ไหลมาไหลมาไหลมาไหนไม่ได้เบรกไหนไม่ได้เบรกไหนไม่ได้เบรกวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้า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 กูแรงแล้ววิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยเป็นเต้นอ่ะวิ่งเข้าเป็นเต้นเลยวิ่งเข้าเป็นเต้นวิฟาดฝาดเวทไปกูดึงแรงให้เดี๋ยวกูดึงแรงให้ไป ไปฝาดเวทกับไหนลุงโบนะวับวิฝาดเวทไปครับวิฝาดเวทไป ไหนมาหน่อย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 ตัวข้างหลังปล่อยไปนะ ลุมโบลุมโบไปลุมโบไปลุมโบไปเฮ้ยเอางี้อย่างงี้ถอยเข้ามาถอยมาถอยมาให้มันตั้งโซนหน่อยถอยมาตั้งโซนหน่อยดึงแรงกลับมาแล้วดึงแรงกลับแล้วเร็วถอยมานะถอยมาครับนะถอยมาวิฝาดเวทคำไว้ วิฝาดเวทคำไว้เร็ว วิฝาดเวทคำไว้เร็วฝาดเวทคำไหนวิ่งเข้ามาไหนวิ่งเข้ามาก่อนให้มันตั้งโซนหน่อยไหนวิ่งกลับมาก่อนครับวิ่งกลับมาก่อน วิ่งกลับมารอก่อนรอก่อนรอก่อนเร็วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไหนไม่ได้เบรกไหนไม่ได้เบรก buff ใหม่ buff เฟกใหม่ buff เฟกใหม่ buff เฟกใหม่เร็ว buff เฟกใหม่ มองแชร์ลูกแก้วพร้อมนะ
ไปต่อยเลยต่อยเลย
ต่อยเลยต่อยเลยไหนไม่ได้เบรกไหน3 2 1วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าเลยวิ่งขึ้นบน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 ไปวิ่งขึ้นบนเดี๋ยวกูดึงแรงให้ ไปกูดึงแรงกลับแล้วไปวิฝาดฝาดเวทไปมันไม่มีแรงวิฝาดฝาดเวทไปฝาดเวทไปมันไม่มีแรงแล้วฝาดเวทไปเฮ้ยวิฝาดอะใครโดนโบวะน่ะวิฝาดเลือดลบไปทั่วเลยอะ
ไป
ไปอามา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 เฮ้ยเร็วเร็วยึดโซนไว้เอาเข้านี่ให้สุดเลยเข้าให้สุดเลยเข้าให้สุด เข้าให้สุดเลยเข้าให้สุดเลยเข้าให้สุดเลย เข้าให้สุดเข้าไปเต้ให้สุดเข้าไปเต้ให้สุดเลยสุดเลยสุดเลย พอไหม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 เฮ้ยไอ้ไหนไหนใครตายใครตายแล้วบีวิงมาบีวิงบีวิงบีวิงใหม่บีวิงบีวิงบีวิงฝั่งคิวไม่เล่น
นี่มาตั้ง VR มาตั้งแล้วนะ
มาเร็ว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  เยอะไหมเยอะไหมบอล
เยอะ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 
อ่ะโบไหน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 โบ ไหนโบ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 
วิ
ไหนโบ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  เฮ้ยโบไปโบไปบ้องต่อยเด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  เออบ้องต่อยยาตัวแข็งปล่อยไว้ตัวแข็งปล่อยไว้มึงอย่าไปต่อยปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนเนี่ยมึงดูไอ้เหี้ยจะเข้ายังไงวะ ฮาเนโลไปฮาเนโลไปเรื่อยๆไฮโลไปเฮ้ยตัวตายเข้ายังไงแซด โบไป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  โบไปโบไปโบไปเรื่อยๆใครหลุดลอกโลกิมึงโบไปนะ อ่ะต่อยต่อยต่อยเพื่อแตกเยอะแล้วต่อยต่อยเนี่ยมองตัวนึงเนี่ย ไหนไหนไหนปีกกูตัวนึงต่อยเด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  ต่อยเดต่อยเดต่อยเดเฮ้ยต่อยหน่อยต่อยหน่อยไอ้น็อตต่อยตัวแรกน็อตต่อยตัวล่างก่อนน็อตน้อยต่อยแฟบตัวเนี้ยแฟบตัวเนี้ยปีกจะวิ่งเข้าดงวีแล้วเฮ้ยดงวีอะ โบไปโบใหม่โบเตอร์โบเตอร์โบไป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 เปิดโลกีใหม่เปิดโลกีใหม่โบไป แอดกิมเลยไปไหนต่อยน็อตต่อยไอ้น็อตดงวิไม่เป็นไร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 ปิดเปิดโลกีปิดเปิดโลกี
ช่างมันนะไม่ใช่หน้าที่เรานะ
ไม่เป็นไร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 เอาแค่เนี้ย เฮ้ยดงวิมึงไปดูดงวิมองมึงมองไปดูมองไปเคลียร์ดงวิเด้ไปเคลียร์ดงวิตัวหนึ่งอ่ะ
แม่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อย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 เด้ต่อยในดงอ่ะน็อตต่อยน็อต น็อตต่อยเลยน็อตต่อย น็อตชบานอ่ะต่อยเฮ้ยทีมงานบ้านพรกลับมานี่ทีมงานบ้านพรที่โบไปโบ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  โบไปโบไปโบไปโอ้โหจะขึ้นมาจะขึ้นมาเฮ้ยมันวิ่งหลุดโลเกียต่อยดิเออโบไปไหนโบไหนโบไหนยะเมอโบไปโบไป โบไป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  โบไปโบไปมันวิ่งเข้าผิดบ้านนะวะเฮ้ยปิดโลกิโบมันปิดโลกิแล้วโบมันปิดโลกิแล้ววิ่งไปโบ ต่อยเลยล้วงในโลกิเลยล้วงในโลกิล้วงในโลกิเลยปิดโลกิปิดโลกิปิดโลกิยัง ปิดโลกิเลยปิดโลกิเลยให้พี่บอกปิดโลกิปิดเลยรอแม่งในเนี้ย โอเค
ติดนะรอบนี้ติดนะบั๊กติดนะรอบเนี้ย
เอาเฮ้ยเหี้ยโอมบอกติดเหรอ
ไม่ใช่เอาพี่แลนทำเหี้ยอะไรวะ
มึงจะบอกติดทำไมมึงก็ไม่ต้องไอ้นี่ดี
หมายถึงผมบอกว่า
มึงไม่ต้องบั๊กติดมึงกูปิดเอฟเฟกต์อยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่หลุด
เอาพี่หน่อย
มึงจะบั๊กติดก็ช่างมันมึงไม่ต้องสนใจก็กูบอกก็ได้เอาแลนขึ้นแล้วค่อยบอกก็บอกติดกูก็นึกว่าแลนโบไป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 
หลังไหนหลังไหนต่อย
ค่านายให้หน่อยพี่นั่นแหละ
มันจะบั๊กติดช่างมันกูบอกให้โวไอ้นี่โบคือไอ้นี่อย่างเงี้ยเอาแลนขึ้นแล้วบอก
ไปรับ 3,000 นี่นะ
ในชาร์จด้วยในชาร์จด้วย
เขาเยอะเขาเยอะ
บัฟเลยบัฟไปโบไปโบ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 ลงโคนกับตาลงโคนกับตาลงโคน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 
สาวหวังดีบอกว่ามันบั๊กติด
เออมึงไม่ต้องพูดว่าบั๊กติดกูบอกอยู่กูจะรอดูแลนกูปิดเอฟเฟกต์เล่นอยู่
ตายแล้ว
อะไรบราซิลเนี่ย
เออเนี่ยปลาฟิวเนี่ยกูฟาเปลเออฟาเปลฟาเปลอยู่มึงเห็นมือกูเนี่ยเห็นป่ะ
แลนขึ้นแล้ว
ปล่อยแล้ว
ขึ้นอะไรวะกูบอกอย่าพูดคุยเอ้ยกูเล่นน่ะ
ด่ามันขึ้นไง
ไม่ลงไปต่อยนะ
กูมั่นใจกูอยู่แล้วมึงกูบอกอยู่ถ้าแลนขึ้นค่อยบอกให้ขึ้นไม่ขึ้นไม่ใช่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นไงขึ้น
ขึ้นเฮียอะไรฟาเปลกูฟาเปลหัวมอยู่
เอ้าถามคนอื่นได้แลนขึ้นมาได้กินเนี่ย
กูวางยังไงกี่เนี่ย
2 แผ่นแล้วว่า 6,000 แล้วนะเว้ย
รอโบไปโบไปโบไปต่อยต่อยไหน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 โบไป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 เฮ้ยดงวิตัวหนึ่งดงวิตัวหนึ่งไอโอมึงเดโบไป แลนขึ้นมาบอกกูนะแลนขึ้นแล้วบอกกูนะ โบไปโบไป แลนขึ้นแล้วบอกกูนะโบไปโบไปโบไป ยาเขียวด้วยกดด้วยกดยาเขียวด้วยครับกดยาเขียวด้วยกดยาเขียวทุกคนเลยไหนอ่ะ ไหนกดยาเขียวทุกคนเลยไหนกดยาเขียวทุกคนเลย กดอีกกดอีกกดอีก ไอแอดโดนจะใบอ่ะแอดโดนใบอ่ะแอดแอด แอดแอดโดนแอดโดนแอดบอกว่าไอ้ใส่บวกกันใบ ไปไปไปวัดสามไปวัดสามไหลไปวัดสาม ไหลไปวัดสามไหลไปวัดสามเฮ้ยต่อยเฟกมาเด็กพิเกตอ่ะพิเกตเฟกมันอ่ะ
กิววินกันอยู่ตรงจุด
ไปล่อมันล่อวินก่อนล่อวินก่อนบ้านมันดิบ้านมันดิวินเนี่ยล่อมันเอาวินให้หมดก่อนโถมใส่วินเลยโถมใส่วินโถมให้มันหมดโถมให้มันหมดโถมใส่มันหมดก่อน โถมให้วินใส่วินให้มันหมดก่อนหมอมึงล้วงได้แลนชนกันอยู่อ่ะไปมันจะหมดแล้วไหนวิ่งเข้าตัวหลังเลยไหนวิ่งเข้าตัวหลังมันหมดแล้วเห็นป่ะมาการที่ไหนมาการที่ไหน มานี่เดินมาทางวัดนี้เดินมาทางวัดนี้วัดนี้เหรอ อีโวอีโวอีโวนี่หว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้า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 ออกมาออกมาเฮ้ยมาวัดฝั่งซ้ายเลยมาฝั่งซ้ายก่อนมาซ้ายก่อนไปไหนเข้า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 มองไฟแนบเลย3 2 1โบไหนโบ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 มองไฟแนบไปมองไฟแนบไปมองไฟแนบไปหมดแล้วหน้าวัดหมดแล้ว หน้าวัดหมดแล้วหน้าวัดหมดแล้ว เฮ้ยกูแลแล้วกูแลแล้วไปกูแลแล้ววิ่งเข้าเลยไอ้ชิบเวทสวนเลยเวทสวนเลยกูแลแล้วไหนไหลไปหินไหนไหลไปหินไหนไหลไปหินกูไหลไปหินไหนกูไหลไปหินตีบ้าน ไหลไปหินตีบ้านเร็วไหลไปหินก่อน ไหลไปหินไหลไปหินไก่ไปหินก่อนไหลไปหินไหลไปหินไหลไปหินเร็วฟังเสียงไอ้มิกนะไอ้มิกสั่งต่อนะ เฮ้ยมองต่อยได้ต่อยนะกูแทงแอดจิม กูแทงแอดจิม เออต่อยได้ต่อยต่อยได้ต่อยต่อยได้ต่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมองต่อยมองต่อยมองต่อยไม่ต้องหนีมันไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีต่อยได้ต่อยต่อยได้ต่อย แอโร่ไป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 ต่อยได้ต่อยต่อยได้ต่อยมันไม่มีแรงต่อยได้ต่อย ต่อยได้ต่อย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  ต่อยได้ต่อยต่อยได้ต่อยนะ ต่อยได้ต่อยต่อยได้ต่อย ต่อยได้ต่อยเร็วล้วงเร็วล้วงเร็วล้วงล้วงล้วงมองล้วง มองล้วงมองล้วงมองล้วง
หมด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 มันไม่เข้ามันไม่เข้าไม่เข้า
เร็วเร็วมองล้วงเลยมองล้วงมองล้วงเฮ้ยปิดโลกี ปิดโลกีปิดโลกีปิดโลกีแล้วไอโร่ปิดโลกีแล้วไอโร่มองล้วงแมงมองล้วงปิดโลกีแล้วไอโร่ เออ ไปปิดเปิดโลกีต่อเปิดโลกีต่อ ตัดอยู่ใช่ป่ะ เออโอเคโอเค เออโอเคโอเค แก้ไขได้ เฮ้ย Dm ได้เหรอ ห่วยเอ้ยเฮ้ยไหนไอ้ที่บีเฮ้ย ไม่ได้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 บอกมันไปบอกมันไปบอกมันไปเฮ้ยมึงกดไปมึงไปแพ็คหินตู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 นมีไฟล่างนากาป่ะตูน ตูนมีไฟล่างนากาป่ะ
วับพันวับซ้ายวับซ้ายวับซ้าย
ตูนมีไฟล่างนากาป่ะ
รับซ้าย
ไหนไปรวมที่หินไหนไปรวมที่หิน ไหนไหนไหนมึงไปอยู่ที่หินให้หมดเลยคอยเคลียร์ที่หิน เฮ้ยปิดเปิดบักกี้ใหม่ ปิดเปิดบักกี้ใหม่ ปิดเปิดบักกี้ใหม่ เฮ้ยมึงฟังกูไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ เฮ้ยตูนเปลี่ยนเฟซเป็นร่างนี้ยังไฟร่างนากายัง เฮ้ยเอาไอ้นี่ตามกูมาเอาไอ้
มอส
เฮ้ยมึงออกที่หินมึงออกที่หินคิวเราออกที่หินคิวเราอะไม่ใช่ไหนนะฟังเฉพาะไหนนะเฉพาะไหนนะกูบอกไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงฟังกูเฮ้ยในหินมันเคลียร์อยู่ป่ะในหินมันเคลียร์อยู่ป่ะ เฮ้ยบอกให้มอสไปเลยบอกให้มอสตีไปเลย มอสถือไปเลยมอสถือไปเลย ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง
จะได้ไม่กล้า
อย่าออกไปนะเข้ามาไม่ได้
บอส
พวก
ให้บอสมีพลัง
เฮ้ยมึงฟังกูไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ เฮ้ยตูนเปลี่ยนเฟซเป็นร่างนี้ยังไฟร่างนากายัง เฮ้ยเอาไอ้นี่ตามกูมาเอาไอ้เฮ้ยมึงออกที่หินมึงออกที่หินคิวเราออกที่หินคิวเราอะไม่ใช่ไหนนะฟังเฉพาะไหนนะเฉพาะไหนนะกูบอกไหนนะ
มอส
เฮ้ยเดี๋ยวมึงฟังกูเฮ้ยในหินมันเคลียร์อยู่ป่ะในหินมันเคลียร์อยู่ป่ะ เฮ้ยบอกให้มอสไปเลยบอกให้มอสตีไปเลย มอสถือไปเลยมอสถือไปเลย ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง
จะได้ไม่กล้าบอส
อย่าออกไปนะเข้ามาไม่ได้
พวก
ให้บอสมีพลัง
เฮ้ยมึงฟังกูไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ เฮ้ยตูนเปลี่ยนเฟซเป็นร่างนี้ยังไฟร่างนากายัง เฮ้ยเอาไอ้นี่ตามกูมาเอาไอ้เฮ้ยมึงออกที่หินมึงออกที่หินคิวเราออกที่หินคิวเราอะไม่ใช่ไหนนะฟังเฉพาะไหนนะเฉพาะไหนนะกูบอกไหนนะ
มอส
เฮ้ยเดี๋ยวมึงฟังกูเฮ้ยในหินมันเคลียร์อยู่ป่ะในหินมันเคลียร์อยู่ป่ะ เฮ้ยบอกให้มอสไปเลยบอกให้มอสตีไปเลย มอสถือไปเลยมอสถือไปเลย ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง
จะได้ไม่กล้าบอส
อย่าออกไปนะเข้ามาไม่ได้
พวก
ให้บอสมีพลัง
ไม่
ที่
ไหน
เฮ้ยมึงไปลุมโบหน้าวาไปไหนอ่ะไอ้
แตกแล้ว
โอเค แม่งอ้าวเรียบร้อยไอ้ไหนมังไอ้กอนนะกูเห็นนะ
ไม่เอาปั๊มหรอวะ
ไอ้กอนนะไอ้ทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง3 2 1โอเคนะไอ้กอนนะแม่ปั๊มขอบคุณมากครับไป เฮ้ยปิดโลกิโบมันปิดโลกิแล้วโบมันปิดโลกิแล้ววิ่งไปโบเฮ้ยกูปุเปิดไมค์กูฟังผิดไว้กลิ่นกูจะบอกว่าปิดโลกิแล้วมองเข้าไปต่อย
งงงงงงไปไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ เดี๋ยวสั่งขังทั้งกองร้อย